สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมาเตือนท่านที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ดวงถึงฆาตมาแล้ว ความเป็นจริงผมได้ทำเรื่องนี้แล้ว แล้วก็โพสต์ไว้ใน คลิปของเดือน พฤษภานะครับ อของเดือนเมษายนนะครับ ก่อนดาวย้าย ดาวตรีเทพย้าย ก็จะมาเตือนโดยเฉพาะนะครับ ท่านที่เกิดราศีกรกฎ ในปีนี้ ตั้งแต่ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ จนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีกว่าๆเกือบสองปีนี้นะครับ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎ โดยเฉพาะท่านที่อัมพุเกณฑ์ อยู่ในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบหก สี่สิบถึงสี่สิบหก ห้าสิบหกถึงหกสิบสอง ในช่วงอายุดังกล่าวนะครับ ท่านต้องระมัดระวังอุบัติเหตุให้มากๆ ระวังเรื่องการควบคุมเครื่องจักรนะครับ ดวงชะตานั้นมีโอกาสจะถึงฆาต ถึงตายนะครับ มีโอกาสอย่างมากเลย อยู่ดีๆก็เกิดอุบัติเหตุ อยู่ดีๆที่ที่ไม่มีลมพัดก็มีต้นไม้ล้มมาขวางหน้า มาสะดุดท่าน เดินอยู่ดีๆก็เป็นลมล้มพับลงไป เส้นโลหิตในสมองแตก ลมพัดแรงเกินไป หน้ามืดเอามือปิดหน้า ไม่ได้ดูถนน เกิดอุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น จู่ๆจะได้เปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนที่นอนนี่หมายถึง เปลี่ยนที่จากนอนกรุงเทพไปนอนเชียงใหม่ เปลี่ยนจากนอนบ้านฉันไปนอนโรงพยาบาล มีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับคนราศีกรกฎนะครับ เหตุผลก็คือ ดาวราหูนะครับ ดาวราหูตัวเนี้ย เจ้าเรือนมรณะสำหรับ คนราศีกรกฎนะครับ เจ้าเรือนมรณะเนี่ยมันเข้ามาในบ้านตัวเองเป็นเกษตร ได้เกษตร มรณะมั่นคงจะแปลยังไงดีล่ะ ท่านจะต้องเกิดอุบัติเหตุจะต้องเกิดถึงถึงแก่ชีวิตได้ หรือ มีการย้ายถิ่น ถ้าหากท่านย้ายถิ่นนะครับ ย้ายถิ่นอาศัยเลย เปลี่ยนที่อยู่เลย ย้ายที่อยู่เลย ประมาณนั้นครับ ย้ายเป็นการค่อนข้างถาวรนะครับ ไม่ใช่ย้ายเอาเคล็ดไปอยู่วันสองวันแล้วก็กลับ ไปนอนบ้านแม่สองวัน ไปนอนบ้านพ่อตาแม่ยายสองวัน อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ หมายถึงขนกระเป๋าย้ายไปเลย ไปอยู่กับลูก ลูกที่เชียงใหม่ก็บอกให้ไปอยู่กับลูกที่ระยอง พอเราไประยองลูกที่ระยองบอกให้เราไปอยู่กับลูกที่อยู่เชียงใหม่ ย้ายไปย้ายมาแบบนี้นะครับ ก็จะพอจะทำเนาทำให้เบาบางลง แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ท่านมีเคราะห์หนัก ดังนั้นทางแก้ไขที่เบื้องต้นนะครับ ท่านไปไหว้พระราหูซะ คลิปที่เรื่องของการไหว้พระราหูผมทำไว้แล้วนะครับ ในคลิปที่คนเกิดราศีเมษและราศีมิถุนนะครับ สองราศีนี้กับโชคดีมหาศาลการที่พระราหูเป็นเกษตรครั้งนี้นะครับ สองราศีเนี่ยเขาดี ดีเหลือล้นทนเหลือหลายเลยล่ะ แต่ท่านผู้เกิดราศีกรกฎนะครับ อาจถึงตาย แก้ไขซะนะครับ ถ้ายังติดใจว่าแก้ไขแล้ว ท่านไป set zero หรือยัง ติดตามอาจารย์เกียรตินะครับ ช่องคชโหรานะครับ ค้นดูคลิปเก่าๆ การ set zero การถอนสาบานนะครับ แก้ไขปัญหาได้ไหม ถ้าท่านยังแก้ปัญหาเหล่านั้นไม่จบ ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ก็สามารถ add ไลน์มาถามได้นะครับ ผมไม่หวงความรู้นะครับ หรือจะเข้ามานั่งเรียนนั่งฟังในทุกๆวันอาทิตย์ก็ได้ครับ เพราะทุกๆวันอาทิตย์ผมเปิดสอนนะครับ โหราศาสตร์ไทย แล้วก็สอนไปเยอะนะครับ ไม่เพียงแต่สอนตั้งแต่ไม่เป็นจนเป็นนะครับ สอนคนเป็นเนี่ยให้รู้ลึกรายละเอียด การแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญหลายๆอย่างนะครับ ที่ท่านไม่เคยรู้จักที่ไหนมาก่อน อาจารย์เกียรติแก้ให้นะครับ อย่างเช่นถูกของ หรือจะทำของซะเอง สายดำไม่ทำนะครับ ผมไม่ใช่นักยูโดสายดำด้วย สายดำไม่ทำครับ เราทำสายขาวเท่านั้นนะครับ ทำยังไง ก็เข้าฟังวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด นี่แหละ ก็จะพูดเรื่องนี้พอดีด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ชาวราศีกรกฎในเมื่อดวงชะตาของท่านในช่วงเวลาตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่ท่านมีเคราะห์และเคราะห์หนักด้วย โดยเฉพาะท่านที่มีอายุมาก อายุตามที่ได้บอกไปแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สามสิบถึงสามสิบหก สี่สิบถึงสี่สิบหก และ ห้าสิบหกถึงหกสิบสอง ช่วงอายุเหล่านี้นะครับ ท่านอาจจะล้มหัวฟาดนะครับ เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์หรือถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้ ท่านจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง อุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยที่เกิดกับราศีกรกฎในช่วงเวลาปีกว่านี้นะครับ เพียงเล็กน้อย จะลุกลามใหญ่โต ทำความเดือดร้อนให้ตระกูลและครอบครัวมากเลยทีเดียว ก็แก้ไขตามที่บอกนะครับ อย่าลืม ถูกใจยังไงยังไง ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ